อ๋อตอนนี้เราอยู่ในเรือค่ะข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง จะไปกินเลี้ยงกันอีกฝั่งหนึ่งโอ้โรแมนติกจังเลยป้าไม่เคยรู้นะเนี่ยที่ จังหวัดน่ะตัวเองแท้ๆน่ะมีเรือข้ามฟากพระยาเบราไม่บอกโอ้ยทิตา เนี่ยรถตั้งหลายคันเลยค่ะ ยังกลับไปเที่ยวนอร์เวย์เลย <coughs> สวยงามมากโอ้ป้าชอบ โอ้จะใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ ได้มาบ่อยๆแล้วอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าที่เที่ยว ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่เบร่าเลย ไม่เคยบอกเลยมีของดี กำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ รถออกแล้ว รถออกไปอีกฝั่ง โอ้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตรงนี้นะคะร่องเรือป้าเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกโอ้ย โง่มาตั้งนาน <laughs> โอ้ยนี่จะข้ามฝั่งไปอีกทางหนึ่งค่ะ เขาจะขับรถไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรือจอดแล้วโอ้ยเพื่อนๆมาจะพามาเที่ยวตรงนี้เลยโอ้มีความสุข สนุก เห็นที่แปลกๆรถจอดแล้วเรือจอดแล้วจะพากันขับรถไปแล้ว